ครับตัวนี้จะเป็นเตาไฮนะครับขนาด KB8 นะครับ ผมร้านใ้บูรีเล็กคนเียนะครับเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำอาหารและออก็อุปกรณ์ทำขนมหลากหลายมากมายหลายชนิดครับอาทิเช่นเตาเทฟญี่ปุ่น ขนมโคบดูดูน,ล,น,น,ล,นล้วก็ล้ามัฟเฟินน้าขนมอื่นๆอีกหลากหลายมากมายครับแลว้วก็ขนมคองไม้ขีดใช้แก๊สขนมไข่ต้มยำก็ใช้แก๊สครับ มากมายหลากหลายหลายอย่างก็เป็นพวกกาเกี่ยวกับพะกอนสะอารก็เป็นเครื่องกลับมาสำหรับทำแหลมมีหลายขนาดนะครับเส้นเล็กเส้นกลางเส้นใหญ่เครื่องชัด น้ำอ้อยหลายอย่างหากมายเป็นตุวกรณรสำหรับไปประปอกอบอาชีพก็ได้นะครับรยีงก็ดีเราปิ้งย่างแบบไร้ฟันของเราก็มีจหน่ายนะครับมีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องบดเนื้อ ทำแล้วเป็นแบบสลัดกากนะครับอันนี้สลัดใป็นตัวเลยครับสะดวกสบายครับไม่ยากแล้วก็เครื่องทำเรื่องคำก็มีเครื่องบดมะพร้าวเครื่องตีไข่เครื่องทันกะทิครับ ในบัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยาใบน้ำแข็งเก็บปลาเครื่องบดปลาหมึกอันเล็กอันใหญ่และเครื่องทำขนม หะบบไฟฟ้าเครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับถ้าได้ดูได้ชมคลินสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเดขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับเครื่องบดเนื้อนี่ก็มี หลากหลายเหมือนกันนะครับเครื่องทำเนื้อเครื่องทาเนื้อให้ขนาดก็ก็เป็นเครื่องทำแ,แข็งเก็บท้านะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ทําเป็นอาชีพครับขาย,ยดีขายดีและยกใจค่งขายครับ เครื่องนวดแป้งนุแป้งอะไรเราก็มีได้อีกอ,อย่างนึงนะครับเครื่องทำไอศครีมอย่างนี้ก็มีนะครับเครื่องทำไอศครีมอันนี้ก็ททาเป็นอาชีพครับทากินก็ได้ทําขายก็ดีครับส่วนใหญ่เราก็ไปทําขายกันทาขายมันมีทั้งไง เป็นสเตนเลสนะครับแต่เป็นแบบพลาสติกนี่ก็มีนะครับนี่ก็เป็นรุ่นใหม่มีหลายขนาดนะครับหลากหลายสนใจก็ติดต่อ,อเข้ามาครับทำกินก็ได้ทำขายก็รับรวยนะครับอโอเค